สวัสดีครับ งานวิจัยเรื่องนี้นะครับ งานวิจัยนี้นะครับมีชื่อเรื่องก็คือการ ผลิตไขมันทดแทนเนยโกโก้จากน้ำมันปาล์มส่วนกลาง ผสมกับเนยอิลิเป้นะครับ แล้วก็ การปรับปรุงคุณสมบัติด้านการทนความร้อนของเนยโกโก้โดยการผสมกับเนยอิลิเป้นะครับ หัวหน้างานวิจัยก็คือผมอาจารย์โสภาคสอนไว นะครับจากคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมครับ สำหรับ background ของงานวิจัยนี้นะครับก็คือเรื่องของเรื่องก็คือเรื่องของมันเกี่ยวกับเรื่องของเนยโกโก้นะครับซึ่ง ถือว่าเป็นไขมันที่เป็นองค์ประกอบไขมันที่มีความสำคัญนะครับในช็อกโกแลต ซึ่งเนยโกโก้เนี่ยปกติจะมีลักษณะเป็นกึ่งแข็งที่อุณหภูมิห้องประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับแล้วก็ ละลายอย่างรวดเร็วที่อุณหภูมิร่างกายนั่นคือหมายความว่าเมื่อเรา รับประทานช็อกโกแลตเนี่ยก็จะเกิดการละลายอย่างรวดเร็วที่อุณหภูมิร่างกายนะครับ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า องค์ประกอบกรดไขมันหลักในเนยโกโก้นั้นนะครับมีอยู่แค่สามชนิดก็คือกรดสเตียริก กรดโอเลอิกแล้วก็กรดปามิติกครับ และก็มีไตรกลีเซอไรด์หลักๆอยู่แค่สามชนิดก็คือ พี โอ พี พี โอ เอส แล้วก็ เอส โอ เอส P ก็คือปามิติก O ก็คือโอเลอิกแล้วก็ S ก็คือสเตียริก เนยโกโก้เนี่ยสามารถตกผลึกได้ถึงหกโครงสร้างนะครับดังแสดงต่อไปนี้ก็คือโครงสร้างที่หนึ่งจนถึงโครงสร้างที่หก จากหนึ่งไปหกเนี่ยจุดหลอมเหลวก็จะเพิ่มขึ้นนะครับความเสถียรความหนาแน่น ความคงตัวก็จะเพิ่มขึ้นตามจุดหลอมเหลวนะครับทีนี้ มีอยู่เพียงโครงสร้างเดียวเท่านั้นที่เป็นที่ต้องการของเนยโกโก้ในช็อกโกแลตก็คือโครงสร้างที่ห้าหมายความว่า ผู้ผลิตช็อกโกแลตเนี่ยต้องบังคับนะครับให้เนยโกโก้ในช็อกโกแลตตกผลึกลงในโครงสร้างที่ห้าถึงจะทำให้ช็อกโกแลตมีคุณสมบัติที่เหมาะสมนะครับก็คือ shiny มีความมันวาว smooth มีผิวที่เรียบเนียนนะครับ good snap ก็คือมีความแข็งเปราะแล้วก็ละลายอย่างรวดเร็วในปากนะครับ นอกจากนี้ฟอร์มที่ห้าเนี่ยนะครับยังมีความสามารถในการต้านทาน fat bloom fat bloom คืออะไร fat bloom ก็คือ เหตุการณ์ที่เมื่อเนยโกโก้เนี่ย เกิดการ migrate หรือว่าเคลื่อนที่มาที่ผิวของช็อกโกแลตและเกิดการตกผลึกใหม่ กลายเป็นผลึกที่มีขนาดใหญ่มองเห็นทำให้มองเห็นเป็นสีขาวนะครับพัน fat bloom ก็คือการเกิดฝ้าขาวบนผิวช็อกโกแลตนั่นเอง อันนี้เป็นรูปถ่ายของผิวช็อกโกแลตแบบขยายนะครับ เป็นช็อกโกแลตที่ผลิตใหม่ๆซึ่งมีความมันวาวมีความเรียบเนียน เปรียบเทียบกับอีกอันหนึ่งซึ่งผลิตมานานแล้วนะครับแล้วก็ทำให้เกิด fat bloom อันเนี้ยนะครับให้เกิดทำให้เกิดปัญหากับอุตสาหกรรมช็อกโกแลตเพราะว่า ผู้บริโภคหลายคนก็คิดว่ามันตกมันเกิดมันเกิดการขึ้นรานะครับก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ถูก reject ก็ทำให้เกิดการสูญเสียทางเศรษฐกิจ ของของบริษัทผู้ผลิตช็อกโกแลตนะนะ ปัจจุบันนี้นะครับราคาของเนยโกโก้เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นหรือไม่ก็มีความไม่เสถียรไม่แน่นอนขึ้นขึ้นลงลงเนื่องจากหลายสาเหตุนะครับโดยเฉพาะเรื่องของ climate change รวมถึงเรื่องของความการเพิ่มขึ้นของ ความนิยมของผู้บริโภคที่มีต่อช็อกโกแลตนะครับปริมาณผู้บริโภคที่นิยม บริโภคช็อกโกแลตเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับส่งผลทำให้ราคาของเนยโกโก้เพิ่มขึ้น ดังนั้นอุตสาหกรรมเองเนี่ยก็เลยต้องหาไขมันชนิดอื่นนะครับมาเตรียมเอาไว้สำหรับที่จะทดแทน เนยโกโก้ในการผลิตช็อกโกแลตนะครับ รวมถึงนะครับปัญหาอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการหลอมเหลวของช็อกโกแลตโดยเฉพาะช็อกโกแลตที่ผลิตแล้วก็จำหน่ายในประเทศเขตร้อนนะครับก็ทำให้เกิดการสูญเสียได้เช่นกันนะครับส่งผลทำให้เกิดการละลายรวมถึงทำให้เกิดการเกิด fat bloom นะครับ การผลิตไขมันทดแทนเนยโกโก้เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันมีหลายหลายหลายตัวแต่ว่าตัวที่งานวิจัยนี้โฟกัสก็คือ Cocoa Butter Equivalent หรือว่า ซี บี อี ซึ่งเป็นไขมันจากพืชนะครับที่มีทั้งคุณสมบัติทางเคมีแล้วก็กายภาพเนี่ยเหมือนหรือว่าใกล้เคียงกับเนยโกโก้ทำให้สามารถที่จะ เอาไปทดแทนเนยโกโก้ในช็อกโกแลตได้ที่อัตราส่วนไหนก็ได้นะครับเท่าไหร่ก็ได้ วิธีการผลิต ซี บี อี ที่นิยมเนี่ยก็คือเอาไขมันที่มี พี โอ พี สูงมาผสมกับไขมันที่มี พี โอ เอส กับ เอส โอ เอส นะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ส่วนของ พี โอ พี จะได้มาจากน้ำมันปาล์มส่วนกลางหรือว่า palm meat fraction นะครับซึ่งได้จากกระบวนการ fractionation ของน้ำมันปาล์ม ส่วนที่เป็น เอส โอ เอส เนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะได้จาก รวมถึง พี โอ เอส ด้วยนะครับบางส่วนเนี่ยก็จะได้จากพืชหลายๆชนิดดังต่อไปนี้เช่น sal นะครับ ซึ่งก็จะมาจากทางประเทศอินเดีย shea butter อ่ะอันนี้ก็จะมาจากทางแอฟริกา kokum ก็เป็นของอินเดียเหมือนกันแล้วก็ที่บ้านเรามีก็คือ mango นะครับก็คือน้ำมันของเมล็ดมะม่วงเนี่ยนะครับก็จะมี เอส โอ เอส สูงและตัวสุดท้ายที่ มี เอส โอ เอส สูงนะครับก็คือ illipe ซึ่งตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราโฟกัสในงานวิจัยนี้ ไขมันจากจากถั่ว illipe เนี่ยหรือว่า illipe butter เนี่ยนะครับได้จากเม็ดของ illipe ที่ส่วนใหญ่แล้วปลูกทางแถบ ประเทศมาเลอินโดแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับมี เอส โอ เอส กับ พี โอ เอส สูง ดังนั้นในงานวิจัยนี้นะครับก็เลยมีมีแนวคิดที่จะ ผลิต ซี บี อี นะครับโดยเอา Illipe Butter เนี่ยมาผสมกับ Palm Meat Fraction รวมถึงเราต้องการที่จะพัฒนาความสามารถในการทนความร้อน ของเนยโกโก้ในช็อกโกแลตนะครับโดยการเอา Illipe Butter Stearin หรือว่าเป็นไขมันส่วนแข็งของ Illipe Butter เนี่ยมาผสมกับเนยโกโก้นะครับเพื่อเอาไปใช้ในการผลิตช็อกโกแลตซึ่งเราคาดว่าจะช่วยทำให้ช็อกโกแลตนั้นทนความร้อนมากขึ้นรวมถึง ต้านทานต่อการเกิด fat bloom มากขึ้นนะครับ มาดูผลการทดลองที่เราได้นะครับ ในส่วนของงานวิจัยอันแรกก็คือผลิต ซี บี อี จาก illipe butter แล้วก็ palmit fraction เนี่ยจะเห็นว่าเมื่อเอา ไขมันสองชนิดนี้มาผสมกันด้วยอัตราส่วนที่แตกต่างกันดังแสดงในนี้นะครับ แล้วก็วัดค่า solid fat content เนี่ยซึ่งเป็นปริมาณที่บอกให้ทราบว่าตัวอย่างของเราเนี่ยอยู่ในสภาวะที่เป็นไขมันแข็งในรูปผลึกกี่เปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างเช่นค่า เอส เอฟ ซี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าไขมันของเราที่อุณหภูมิ ยี่สิบ องศาตรงนี้นะครับ อยู่ในรูปผลึกสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นไขมันเหลวนะครับ จากรูปจะเห็นว่า illipe butter เนี่ยเป็นไขมันที่แข็ง ดังนั้นจึงมีค่า เอส เอฟ ซี เนี่ยสูงกว่า ทุกๆตัวอย่างเลยนะครับ palmit fraction เส้นสีเขียวเนี่ยก็จะสูงที่สุดที่อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า แต่ว่าลดต่ำลงมาอย่างรวดเร็วที่อุณหภูมิสูงกว่า ยี่สิบห้า นะครับ เกิดการละลายอย่างรวดเร็ว ส่วนของเนยโกโก้นั้นคือเส้นสีแดงจะเห็นว่า มี เอฟ ซี สูงเหมือนกันนะครับ อยู่ระหว่าง หกสิบถึงเจ็ดสิบ ที่ช่วงอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศา หลังจากนั้นเกิดการลดลงอย่างรวดเร็ว แล้วก็เกิดการละลายอย่างสมบูรณ์ที่อุณหภูมิ สามสิบห้า แสดงว่าที่อุณหภูมิร่างกาย สามสิบเจ็ด องศานั้น เขาจะละลายนะครับ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดความรู้สึกเป็นไขในปากเมื่อรับประทานนั่นเอง จากไขมันผสมหลายๆอัตราส่วนจะเห็นว่าที่เนยอิลิเป้ในในในไขมันผสมเพิ่มขึ้นที่ปริมาณอิลิเป้เพิ่มขึ้นนั้นจึงส่งผลทำให้ค่า เอส เอฟ ซี ของเขาเพิ่มขึ้นตามไปด้วยจากล่างขึ้นบน และ blend เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า ก็คือมีอิลิเป้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ palmit fraction ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ blend วงกลมนี้นะครับ คือรูปนี้นั่นเอง ให้เส้นกราฟ เอส เอฟ ซี ที่เหมือนหรือว่าใกล้เคียงแทบจะเป็นอันเดียวกันกับของเนยโกโก้เลย แสดงให้เห็นว่ามันเป็นไขมันที่มีศักยภาพสูงในการเอาไปใช้ในการทดแทนเนยโกโก้ ต่อมาเราก็เช็คการเข้ากันได้นะครับ เอาไขมัน เอาไขมันเราเลือกอัตราส่วนนี้มานะครับ เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า อัตราส่วนเนี้ย มาผสมกับเนยโกโก้ที่อัตราส่วนต่างๆ ดังนี้นะครับ คือตัวนี้เราเลือกเอาเอาอันเนี้ยมาเป็น ซี บี อี แล้วล่ะ เราบอกว่าอันนี้เนื่องจากว่ามันมีศักยภาพสูง ก็เลยจะเอามันมาใช้เป็น ซี บี อี เพราะฉะนั้นก็เลยเอา ซี บี อี ตัวนั้น มาผสมกับเนยโกโก้ที่อัตราส่วนต่างๆนะครับ จากซ้ายไปขวา แล้ววัดค่า เอส เอฟ ซี ที่อุณหภูมิต่างๆ สามอุณหภูมินะครับ แล้วพบว่า ตัวอย่างทั้งทั้ง ตัวอย่างที่ การผสมทุกๆ blend นะครับ ที่ทั้งสามอุณหภูมิเนี่ยแสดง เอส เอฟ ซี บนเส้นตรงนะครับ แสดงว่ามันไม่เกิดการอ่อนตัวนะครับ แสดงหรือแสดงให้เห็นว่ามันมีความเข้ากันได้เป็นอย่างดีกับเนยโกโก้นะครับ ก็คือถ้าเราเอาไปใช้ทดแทนเนยโกโก้เนี่ยก็จะไม่ส่งผลทำให้เกิดการอ่อนตัวกับช็อกโกแลตของเรา ต่อมาเราก็มาดูโครงสร้างผลึกนะครับ เพราะว่าไขมันใดๆก็ตามที่จะเอาไปใช้ทดแทนเนยโกโก้เนี่ยก็ควรจะตกผลึกในโครงสร้างเหมือนกับเนยโกโก้นั่นคือโครงสร้างที่ห้าที่เราต้องการ จะเห็นว่า ทั้งเนยโกโก้และก็ไขมันที่เราเลือกมาเป็น ซี บี อี อัตราส่วน เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้า เนี่ยนะครับ ก็ตกผลึกลงในโครงสร้างเบต้าเบต้าที่เป็นฟอร์มที่ห้าทั้งคู่นะครับ โดยมี Peaks ของการ X-ray diffraction เนี่ยที่ สี่จุดหก สามจุดเก้าเก้า สามจุดเจ็ดหก สามจุดแปดเจ็ด และก็ สามจุดหกเจ็ด นะครับ ซึ่งเป็น characteristic ของโครงสร้างที่ ห้า ของเนยโกโก้ ต่อมาเรามาดูเรื่องของเส้นกราฟการตกผลึกนะครับ เพราะว่าถ้าเราจะเอาไขมันใดก็ตามมาทดแทนเนยโกโก้เนี่ยเขาควรจะแสดงเส้นกราฟมีพฤติกรรมการตกผลึก หรือว่าให้เส้นกราฟของการตกผลึกที่ไม่แตกต่างไปจากของเนยโกโก้นะนะครับเพื่อที่ทำให้ เมื่อเราไปใช้ในการผลิตช็อกโกแลตเนี่ยมันจะไม่ไปเปลี่ยน process หรือ condition ในการ process ในกระบวนการนะครับ จะเห็นว่า ไขมันตัวอย่างทั้งสองทั้งเนยโกโก้และก็ ซี บี อี ที่เราเลือกมานะครับให้เส้นกราฟของการตกผลึกเป็นแบบสอง สอง step เหมือนกันทั้งคู่นะครับเริ่มตกผลึกที่ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วเริ่มเกิดสร้างการสร้างนิวคลีไอนะครับหลังจากนั้นเมื่อเวลาผ่านไป สอง ชั่วโมงเนี่ยเกิดการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของ solid fat content แสดงว่าเกิดการโตของผลึกอย่างรวดเร็วจนกระทั่ง มีค่าประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์หลังจากตกผลึกไปได้ หก ชั่วโมงนะครับจากรูปนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่า ทั้งเนยโกโก้และ ซี บี อี นั้นมีพฤติกรรมการตกผลึกที่เหมือนกันนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็เลยเอา ซี บี อี ตัวนั้นไปใช้ในการผลิตช็อกโกแลตแล้วก็ทดสอบคุณสมบัติเทียบกับช็อกโกแลตที่ผลิตจากเนยโกโก้จะเห็นว่าถ้าเราดูเรื่องของความแข็งเนี่ย ช็อกโกแลตที่ผลิตจาก ซี บี อี เราเติมแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ค่าความแข็งที่สูงกว่าเนยโกโก้เล็กน้อยแต่ว่าไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญ ส่วนมาดูค่าเรื่องของ เอส เอฟ ซี จะพบว่า ช็อกโกแลตที่ผลิตจาก ซี บี อี ห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นมี เอส เอฟ ซี ต่ำกว่าเล็กน้อยจากช็อกโกแลตที่ผลิตจาก ซี บี นะครับซึ่งไม่แตกต่างกันอย่างมีนะมีนัยสำคัญแสดงว่าช็อกโกแลตที่ได้จากทั้งสองสูตรมีคุณสมบัติที่ใกล้เคียงกันมาก สุดท้ายนะครับเราก็เลยมาดูเรื่องของพฤติกรรมการเกิดฝ้าขาวโดยการเก็บตัวอย่างไว้ที่อุณหภูมิที่มัน fluctuate ระหว่าง ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบเก้า เป็นเวลา สี่ สัปดาห์นะครับแล้วก็ติดตามการ เปลี่ยนแปลงของค่า whiteness index นะครับที่ผิวของช็อกโกแลตโดยใช้เครื่องวัดสี จะเห็นว่าค่า ดับเบิลยู ไอ นั้นนะครับของทั้งสองตัวอย่างเพิ่มขึ้นในช่วงเวลา ศูนย์ถึงสอง week แล้วก็เริ่มคงที่หลังจากนั้นนะครับโดยที่ไม่ไม่มีมีค่าไม่แตกต่างกันนะครับไม่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญก็จะเห็นว่าการที่ ดับเบิลยู ไอ เพิ่มขึ้นตามเวลานั่นแสดงว่าเริ่มเกิดการ bloom แต่ว่าเกิดไม่มากนะครับมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นแล้วก็ ช็อกโกแลตที่ผลิตโดยใช้ ซี บี อี นั้นเมื่อมีพฤติกรรมของการเกิดบูมที่ไม่แตกต่างไปจากช็อกโกแลต original ที่ผลิตจาก ซี บี นะครับเพราะฉะนั้นการโดยสรุปของงานวิจัย part ที่หนึ่งก็คือ จากงานวิจัยนี้เราสามารถที่จะผลิต ซี บี อี ได้จาก illipe butter ผสมกับ palm fraction ที่อัตราส่วนโดยน้ำหนัก เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ซี บี อี ที่ผลิตได้นั้นมีความเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์กับตัวเนยโกโก้นะครับแล้วก็ ตกผลึกด้วยโครงสร้างผลึกเดียวกันแล้วก็มือมีลักษณะของเส้น curve การตกผลึกที่เหมือนกันนะครับ และเมื่อมันถูกเอาไปใช้ในการผลิตช็อกโกแลตพบว่าค่าความแข็งนะครับ ค่า solid fat content แล้วก็พฤติกรรมการเกิด fat bloom นั้นไม่แตกต่างจากช็อกโกแลตที่ผลิตจาก ซี บี ดังนั้น blend นี้นะครับ เจ็ดห้า ยี่ห้า นะถือว่ามีศักยภาพสูงมากในการเอาไปใช้ ผลิต ซี บี อี ในระดับอุตสาหกรรมครับ ต่อไปในงาน part ที่สอง part หลังเนี่ยก็คือเราต้องการพัฒนาคุณสมบัติด้านการทนความร้อนของของของเนยโกโก้นะครับเพื่อให้เขาเนี่ยสามารถเอาไปใช้ในการผลิตช็อกโกแลตที่จำหน่ายในประเทศร้อนแล้วไม่เกิดการละลายรวมถึงต้านการเกิด fat bloom ได้นะครับ เราก็เอา ไอ บี เอส นะครับมาผสมกับเนยโกโก้ ไอ บี เอส เนี่ยจะต่างจาก ไอ บี ใน part ก่อนหน้านี้เพราะว่า ไอ บี เอส ในที่เนี้ยเป็นไขมันส่วนแข็งของ ไอ บี ตัวนั้นก็คือว่าเอา ไอ บี ตัวนั้นเนี่ยมาตกผลึกที่อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศานะครับเป็นเวลาสองชั่วโมงแล้วก็ทำให้เกิดส่วนแข็งกับส่วนเหลวแล้วเราแยกเอาส่วนแข็งนั้นออกมาเนี่ยซึ่งส่วนแข็งนั้นเนี่ยก็จะมีจุดหลอมเหลวที่สูงขึ้นไปกว่า ไอ บี ธรรมดานะครับก็เลยน่าจะเหมาะกับการเอาไปเติมลงในช็อกโกแลตแล้วเนี่ยทำให้ช็อกโกแลตทนความร้อนมากขึ้นอ่ะเราก็เลยเอา ไอ บี เอส ตัวนั้นมาผสมกับตัว ซี บี ที่อัตราส่วนต่างๆแล้ววัดค่า solid fat content นะครับจะเห็นว่า ไอ บี เอส ปกติเนี่ยมีค่า เอส เอฟ ซี สูงมากนะครับสูงที่สุดเลยส่วนเนยโกโก้นั้นต่ำที่สุดและเมื่อเราเติม ไอ บี เอส ลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับทำให้ solid fat content เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากซ้ายไปขวานะครับซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าการเติม ไอ บี เอส ลงไปเนี่ยก็จะช่วยทำให้เนยโกโก้นั้นทนความร้อนได้มากขึ้น ต่อมานะครับเราก็มาเช็ค compatibility นั่นก็คืออ่าเราเลือก blend blend นี้ครับสิบห้ากับแปดสิบเอา blend นี้ blend เดียวมาผสมกับเนยโกโก้ที่ด้วยอัตราส่วนต่างๆแล้วก็วัดค่า เอส เอฟ ซี เหมือนกับในกรณีของที่โชว์ไปในใน part แรกนะครับจะเห็นว่ามันเกิดเป็นเส้นตรงที่เชื่อมระหว่างจุด original ของไขมันทั้งสองชนิดทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับโดยเฉพาะที่อุณหภูมิต่ำข้างบนนะครับเส้นเป็นเส้นตรงแต่ที่อุณหภูมิสูงขึ้นมาเนี่ยนะครับเส้นอาจจะมีการโค้งลงเล็กน้อยแสดงว่ามีระดับของการเข้ากันไม่ได้เนี่ยบ้างแต่ว่าเล็กน้อยนะครับแสดงว่าโดยรวมแล้วเนี่ยตัว blend ที่เราเลือกมาคือ blend นี้สิบห้า แปดสิบห้าเนี่ยนะครับก็คือมีความเข้ากันได้เป็นอย่างดีกับเนยโกโก้สาเหตุที่เราเลือกตัวนี้เอามาก็เพราะว่าถ้าเราเลือกอัตราส่วนที่มีค่ามีตัว ไอ บี เอส สูงขึ้นไปเนี่ยค่า เอส เอฟ ซี มันอาจจะสูงเกินไปนะครับจนทำให้กินแล้วไม่เกิดการไม่ละลายในปากนะครับไม่เป็นไขได้ก็เลยคิดว่าปริมาณนี้อัตราส่วนนี้กำลังดีอ่ะแล้วเราก็เอาไปวัดนะครับเช็คโครงสร้างของการตกผลึกซึ่งก็พบว่าตัวตัว blend นะครับ ไอ บี เอส กับกับ ซี บี blend เนี่ยนะครับให้โครงสร้างการตกผลึกเป็นโครงสร้างที่ห้าอยู่ใน beta form เหมือนกับของ ซี บี ไม่ต่างกันนะครับจากนั้นสุดท้ายเราก็ไปเช็คในเรื่องของการเกิด fat bloom นะครับจะเห็นว่าช็อกโกแลตที่ผลิตจากเนยโกโก้อย่างเดียวนะครับก็คือเกิดการเพิ่มขึ้นของสีขาวอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาสามอาทิตย์แรกแล้วก็คงที่หลังจากนั้น ส่วนช็อกโกแลตที่มีการเติม ไอ บี เอส ลงไปเนี่ยนะครับจะเห็นว่าเกิดการเพิ่มขึ้นของค่า ดับเบิลยู ไอ ในช่วงรวดเร็วในช่วงสามอาทิตย์แรกเหมือนกันนะครับซึ่งก็แสดงเห็นทั้งสองตัวอย่างนั้น เกิดการ bloom นะครับในช่วงสามอาทิตย์แรกแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าจะเห็นว่าการเพิ่มขึ้นของค่า ดับเบิลยู ไอ ของตัวอย่างที่มีการเติม ไอ บี เอส ลงไปนั้นนะครับเป็นไง เพิ่มขึ้นช้ากว่ามากนะครับค่า ดับเบิลยู ไอ ต่ำกว่ามากอย่างมีนัยสำคัญแสดงว่าขาวน้อยกว่านะครับตัวอย่างนี้ขาวเยอะกว่าเพราะฉะนั้น เราโดยสรุปนะครับก็คือ เราพบว่า ไอ บี เอส กับ ซี บี เนี่ยนะครับมีความเข้ากันได้เป็นอย่างดีแล้วก็การเติม ไอ บี เอส สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลงใน ซี บี เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มค่า solid fat content ที่ทุกๆอุณหภูมินะครับ แล้วก็ ปริมาณที่เติมลงไปเท่านี้ทำให้ตัวอย่างผสมเนี่ยเกิดการละลายอย่างสมบูรณ์ที่อุณหภูมิร่างกายแสดงว่าจะไม่ทำให้เกิดการเป็นไขเมื่อรับประทานนะครับคือทำแสดงว่าทำให้ช็อกโกแลตเนี่ย ทนความร้อนมากขึ้นแต่ว่ายังคงไม่เป็นไขเมื่อรับประทานซึ่งอันนี้เป็นคุณสมบัติที่ดีนะครับ และเมื่อเอา ไอ บี เอส ไปเติมลงในช็อกโกแลตนะครับพบว่า ทำให้ค่า เอส เอฟ ซี สูงขึ้นนะครับมีความแข็งมากขึ้นทนความร้อนได้มากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับช็อกโกแลตที่ผลิตจาก ซี บี อย่างเดียว นอกจากนี้พฤติกรรมการเกิด fat bloom ก็พบว่าช็อกโกแลตที่มีการเติม ไอ บี เอส เนี่ยนะครับเป็นไง ต้านทานการเกิด fat bloom ได้ดีกว่ามากนะครับดังนั้น ไอ บี เอส นะครับก็สามารถที่จะ มีศักยภาพในการใช้สำหรับใช้เติมลงไปในช็อกโกแลตเพื่อที่จะ เพิ่มคุณสมบัติในการทนทนความร้อนของช็อกโกแลตรวมถึงลดการเกิดฝ้าขาวด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ